ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาดูหน้ากากไซส์ใหญ่พิเศษของ Sabina ที่เขาเพิ่งคลอดออกมาเร็วๆนี้ เพื่อช่วยแก้ปัญหาคนที่ใส่หน้ากากปกติ แล้วรู้สึกอึดอัดคับหน้าไม่กระชับ หายใจติดขัดไม่คล่องปากไม่คล่องคอพูดอู้อี้ต่างๆ ที่สำคัญคือแบบแก้มปลิ้น <laughs> นึกออกไหมอ๋ออีกอันหนึ่งด้วยคือรังหู เพราะฉะนั้นนะคะ ต่อไปนี้ปัญหาเหล่านี้นะคะ จะหมดไปเพราะว่าตอนนี้ Sabina ได้ออกหน้ากาก Sabina Triple Mask Extra Size 3 สีนี้ออกมาเลยค่ะ นางจะดีงามยังไง จะใหญ่สะใจแค่ไหน พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลย หน้ากากของ Sabina รุ่นนี้นะคะ เขาก็ได้พัฒนามาจากหน้ากากรุ่น Sabina Triple Mask ตัวเก่งที่ใครหลาย ๆ คนถูกใจตรงที่ความทรงสวยใส่กระชับหน้าและผ้าดี แต่ปัญหาคือสำหรับคนแก้มเยอะแบบนึกออกปะบางทีใส่อาจจะไม่ได้กระชับขนาดนั้น เขาก็เลยได้ถือกำเนิดรุ่นใหม่รุ่น Extra Size นี้ออกมา เพื่อที่แบบเอาใจและตอบรับรูปหน้าของคนที่มีขนาดที่ใหญ่ขึ้น เพราะฉะนั้นคนแก้มเยอะอย่างเราเราเรียกได้ว่าใส่ปุ๊บเหมือนเกิดมาเพื่อเราเลยยังไงอย่างนั้น เขาเรียกว่าแบบเก่งเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือขนาด เดี๋ยวเราจะไปเปรียบเทียบให้ดูกันชัดๆนะว่าที่บอกว่าใหญ่ขึ้นเนี่ยใหญ่ขึ้นแค่ไหนยังไง เดี๋ยวเราแกะให้ดูเลย ให้ดูอันให้ดูข้างหน้าข้างหลังแบบว่าแพ็คเดียวๆเลยอะอันต่ออันนะคะ นี่ กางให้ดู อันนี้นะคะคือไซส์ใหม่ อันนี้คือไซส์เดิม คือแบบ มีความเป็นแม่ลูกป่ะ เนี่ยเดี๋ยวลองทาบให้ดูจ๋าๆเลยแล้วเอาอันเล็กทาบข้างหน้าแล้วกันเนาะจะได้เห็นชัดๆ นี่จ้ะ เห็นไหม เห็นปะมีความ S กับ XL เนี่ยให้ดูอย่างนี้ pattern ทุกอย่างคือเหมือนกันทุกอย่างเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้คือเพิ่มเติมคือขนาดที่ใหญ่ขึ้น ตัวสายคล้องหูตรงเนี้ยถ้าเป็นรุ่นปกติเนี่ย ตัวสายคล้องเขาก็จะมาเป็นสายคล้องธรรมดา แต่ถ้าเป็นรุ่น extra size นางมาพร้อมซิลิโคนนิ่มๆแบบนี้ เอาไว้ลูดเข้าลูดออก เพื่อให้กระชับรับรูปหน้ามากขึ้น มีโครงลวดด้วยนะคะ สามารถดัดเข้ามาแบบที่จมูกได้เลย ตัวนี้เขาบอกเป็นเนื้อผ้า 3 ชั้น ทั้งกันฝุ่นละออง กัน UV แล้วก็กันละอองน้ำนะคะ พิสูจน์ให้ดู นี่ เห็นป้าน้ำแบบไม่ซึม เอานิ้วลูบนะก็กลิ้งอยู่บนผ้าจ้า ไม่เปียกเด้อ จากที่เราสัมผัสดูเนี่ย คือเนื้อผ้าด้านนอกจับดูปุ๊บอะเราก็รู้สึกว่ามันมีความละเอียด แล้วก็มี texture ที่แข็งกว่า ส่วนด้านในจะมีความนุ่มมือกว่า เพราะว่ามันเป็นส่วนที่มันต้องสัมผัสกับตัวหน้าเราข้างในนึกออกไหมวัสดุที่เขาใช้อะจะเป็นวัสดุที่สามารถระบายอากาศได้ดี ลดการสะสมแบคทีเรีย และช่วยลดการเกิดสิวด้วยจ้า ลดไปอีกอะว่าแล้วเดี๋ยวเราจะลองใส่ให้ดูเลยแล้วกัน แต่ต้องออกตัวก่อนนะว่าวันเนี้ยถ้าเกิดว่าเราใส่อะมันก็อาจจะแบบมี space เหลือนิดหน่อยสำหรับจีจี้เพราะว่าพอดีเพิ่งไปทำ Ulthera มานะคะ แบบนี้เลยแล้วก็ดึงข้างๆหูแบบนี้เลย เห็นปะ แบบหายใจเข้าออกแบบ เห็นปะคือเราหายใจแบบแรงมากอะหน้ากากแบบแทบไม่กระเพื่อมปกติแล้วอะเวลาที่เราใส่หน้ากากแล้วหายใจเข้าออกคือมันจะเห็นไปเลยว่าอีนี่กำลังแบบมีอารมณ์อีนี่กำลังโมโหอีนี่กำลังอะไรอย่างงี้นะคะแล้วก็ทั้งนี้นะคะไม่รอช้าวันนี้นะคะจีจี้มีแขกรับเชิญคนพิเศษนะคะเพื่อนของจีจี้เองนะคะบอกเลยว่าตัวใหญ่ไซส์จุกพกแก้มเยอะๆมาจากบ้านเลยค่ะแหมไปพูดถึงเขาอย่างนั้นตัวเองก็ไม่แพ้ไม่รอช้าพร้อมแล้วขอเบิกตัวคุณเกศสุดาเลยค่ะ ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ปกติแล้วเวลาไปไหนมาไหนหน้ากากที่ใส่อยู่อะเป็นยังไงบ้าง
คือแบบมันคับตรงช่วงหูอะค่ะใช้ไปคือเจ็บหูมาก แล้วเวลาพูดไปปุ๊บบางทีไอ้ตัวผ้าตรงเนี้ยมันมาบังปากเราอะเออ
มันก็ต้องบังปากอยู่แล้วค่ะมันใส่หน้ากากมันก็ต้องบังปากอ๋อก็แสดงว่ามันแบบปิดเยอะมากใช่ไหมเรียกง่ายๆภาษาบ้านๆว่าอึดอัด
ไม่ใช่มันเหมือนมันกัน มากขึ้นอีก ใช่ใช่ ใช่แล้วก็หายใจไม่ค่อยออก
เพราะจริงๆ อันนี้ก็ confirm นะคะว่าคุณเกศสุดาเนี่ยก็คือจะแบบว่ายืนหนึ่งนะคะจัดจ้านในย่านราชพฤกษ์มากนะคะไปไหนนะคะคือแบบหัวจดเท้าต้อง match กันหมดเลย
ค่ะ
แซบทั้งตัวนะคะแซบปังพังอย่างเดียวคือหน้ากาก
อ๋อค่ะ ค่ะย้วยตลอดเวลาค่ะ
<laughs> โอ้ใช่จริงๆคือนางแบบว่าอยู่แบบจริงๆแบบตรงหูจะตลอดเวลา
ใช่ใช่
และที่สำคัญนะของเกศที่จิจี้เห็นบ่อยอะคือบางทีพูดอะหน้ากากมันจะหลุดแล้วแบบสรุปคือใส่เพื่อใส่
หน้ากากหลุด ใช่ เออจีจี้จะทักตลอดนี่ใส่หน้ากากทำไม
ใช่
ป้องกันอะไร
ใช่คือสรุปแล้วนะคะสุดาบอกว่าใส่เพื่อให้ยามเขาอนุญาตให้เข้าห้าง
ถูกค่ะไม่งั้นก็จะเข้าไม่ได้นะคะ
ไม่ใช่เขาไม่ได้ค่ะเพราะฉะนั้นปัญหาเหล่านั้นได้ข่าวว่ากำลังจะหมดไป
ว้าว
ว้า โอ้โหแบบตื่นเต้นตื่นเต้น
อยากลองมากเลยค่ะ
อยากลองมากเลยค่ะก็อย่างที่เมื่อกี้เพื่อนได้เกริ่นไปแล้วนะคะว่าตอนนี้
ค่ะ
Sabina เขามีหน้ากากไซส์พิเศษรุ่น Triple Mask Extra Size ขึ้นมาเพราะฉะนั้นวันนี้เพื่อนใส่ชุดสีขาวน่ารักมุ้งมิงนะคะก็รับสีขาวไป
สีม่วง
วันนี้เพื่อนตาเริ่มบอดสีแล้วเอาไม่ใช่แบบว่านึกว่าเป็นเสื้อขาวแต่ว่าลงโอโม่ให้มันดูออกม่วงๆอะไรไม่ใช่สีม่วงใช่ไหมโอเควันนี้นะคะคุณเพื่อนใส่เสื้อสีม่วงมุ้งมิงน่ารักนะคะเพราะฉะนั้นให้รับสีขาวไปลอง
ค่ะ เย้
ไหนลองแกะดูสิให้ดูก่อนดู
แกะได้เลยใช่ไหมคะ
appreciate รอบๆ packaging เป็นยังไงคะ
อุ๊ยแพคเกจจิ้งดูดีนะคะ
ดูดิให้ทายราคาเท่าไหร่ เห็น
350 350 บาทนึกว่ามาจากญี่ปุ่น
อ๋อเอาจากญี่ปุ่น
แพ็กเกจดูดีค่ะ
แพ็กเกจดูดี
แกะได้เลยไหมคะ
แกะได้เลยแกะได้เลย
จีจี้มันเป็นสีม่วง
ข้างในเป็นสีม่วงสีเดียวกัน
คือมันเหมือนแบบเป็น two-tone นะคะ
ใช่เหมือนเกิดมาเพื่อคุณ
นี่เราไม่รู้มาก่อนว่าข้างในมันเป็นสีม่วงเออเพราะช่วงนี้เราชอบสีม่วง
ใช่ไหมไม่รู้มาก่อน ไม่บอกไม่มีใครว่า ทุกอย่างคือเรื่องจริงแต่มันจะดูไม่จริงก็ตอนเนี้ย ทุกอย่างที่มันพูดนี่คือเรื่องจริงนะคือตกใจจริงว้าวจริงนะแต่มันดูไม่จริงตอนนี้แหละไม่รู้มาก่อนเลยว่าเป็นสีม่วงเอ้ยจะพูดทำไม เดี๋ยวก่อนก่อนที่เพื่อนจะลองใส่
แล้วไงต่อ
เพื่อนบอกว่ามีหน้ากากไซส์ปกติโอ้ยแป๊บนึง
ใช่ปกติใช้ตัวนี้ ตัวนี้แหละที่บอกว่ามันย้วยเนอะ
ค่ะ เออใช่เนี่ยอันนี้ก็เริ่มไปแล้ว
ถ้าช่วยดูสาย มันเล็กมากๆอะค่ะยังไม่ได้ใส่นะอันนี้อันใหม่
อันนี้ใส่ยัง ยังไม่ได้ใส่ใช่ไหมใหม่ ๆ เลยใช่ไหมให้ดูจากตัวหน้ากากเนี่ยที่บอกว่าทำไมถึงมันถึงต่างเยอะอ่ะเดี๋ยวเราจะพับขอบหน้ากากให้ดู อันนี้คือของหน้ากากปกติ อันนี้ให้ดูไซส์นะไม่ได้บอกว่าเขาไม่ดีนะ ให้ดูความต่างของไซส์ขอบเขาสุดแค่นี้เว้ย เห็นปะมันจะคุมหน้าแก้มมาแค่นี้
อืม
ในขณะเดียวกันกับตัวที่เป็น Sabina Extra Size นะคะ นางคือจะยืดแบบมาเป็นนิ้วจ้าตัวนี้ เพราะฉะนั้นรอดแล้วเพื่อนเรารอดแล้วเรารอดแล้ว
โอเคเพื่อน
จากนั้นเรามาดูตัวหูอย่างที่เมื่อกี้คุณเกดจะบอก คืออันเนี้ยมันจะย้วยเพราะว่า
ใช่
พอเพื่อนต้องดึงใช่ไหมถ้าไม่ดึงก็ใส่ไม่ได้
ใช่ ใช่ไม่ได้เพราะว่ามันก็จะยาวไม่พอเนอะ
เออนั่นแหละเพราะฉะนั้นนะคะ
อืม
ของเดิมนะคะ มันจะยาวได้ประมาณเท่านี้แต่ของ Sabina ยาวกว่ามาตั้งแต่ต้นเห็นไหมไม่พอเป็นยางยืด
ยืดได้อีก
ใช่ยืดได้
อืม
และที่สำคัญนางมาด้วยซิลิโคนนุ่มๆแบบนี้นะคะ น่ารัก อย่างเราเราไม่ค่อยรูดเข้าหรอกส่วนใหญ่
ใช่ยืดรูดออก
รูดออกรูดออก อ่ะ พร้อมแล้วนะคะคุณเพื่อน
พร้อมค่ะ
ลองดูข้างในสีม่วงเป็นไงเห็นมีความสุข
เอ้ยน่ารักคิ้ว
นะ คิวๆค่ะอาใส่ลงไปเลยเป็นไงบ้าง
ๆเฮ้ยมันโอเคมากคือจริงๆอ่ะมันก็คงปรับได้อีกเนอะ
เออลองดูไหมเอาให้กระชับไปเลยเอาแบบอย่างแน่นอย่างแน่นอย่างแน่น
เอาให้กระชับ โอเค แล้วจะบอกว่ามันหายใจง่ายมากจริงๆอะค่ะไม่ได้รู้สึกว่ารำคาญเลยปกติเป็นคนขี้รำคาญมาก
ใช่ไหมพอดีไหมพอดีเป๊ะไหม
เออก็พอดีนะ
อุ้ยดูสิ
นี่คือเขาตัดเย็บมาเพื่อเราหรือเปล่า
ถูกต้องแมสที่ทรงดีๆ และไซส์พอดีกับหน้า มันจะช่วย contour ให้หน้าเราดูเล็กด้วยนะ
อ่าใช่
เพราะว่าของจีจี้อ่ะเคยมีบางตัวไปถ่ายงานเหมือนกัน ใช้แมสที่เป็น 3D แบบนี้แหละสีดำจำได้เลยพี่ออยวันนั้น แล้วแบบไอ้ตรงข้างๆอ่ะมันปิดถึงแค่เนี้ยแล้วมันวาวแล้วแก้มออกมาเป็นกลมๆตรงเนี้ย
เออใช่
เออคือพังมากคลิปนั้นคือพังไม่กล้ากลับเข้าไปดูตัวเองอีกเลย
คือเหมือนแต่งตัวเรียบร้อยแล้วแต่ผิดที่แมสก็คือผิดหมดเลย
อืมใช่ ผิดที่ใช่แมสผิดชีวิตเปลี่ยนจ้าแล้วความรู้สึกเป็นยังไงหายใจ
จริงค่ะ ดีค่ะคือหายใจง่ายแล้วรู้สึกว่าไม่ได้ต้องใช้พลังในการพูดออกมาเยอะ
คือใส่ได้เรื่อยๆ ได้ยินแบบว่าเต็มที่เลยไหนเป่าลมออกมาสิคะ
เออ ชัดเจนอืม
จี้เป่าเข้าไปไหม
ปลอดภัยแน่นอน
<laughs> เป็นลมแล้วก็ที่สำคัญนะคะ อีกหนึ่งอย่างเลย ที่อยากจะบอกกับคุณเกศสุดาและกับเพื่อนๆนะคะ ก็คือตัว Sabina Triple Mask Extra Size House มีโลโก้อยู่ตรงข้างใน ก็คือเนี่ยโลโก้ Sabina คือตรงนี้ ถือว่าแบบตอบโจทย์มาก เพราะบางทีเราเองไม่ได้แบบอยากจะใส่แมสที่มัน
โชว์ยี่ห้อเนาะอืม
ที่มันมีแบบโลโก้หรืออะไรหรืออะไรเงี้ย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตอบโจทย์มากตัวนี้คือยูนิเซ็กซ์การที่มันมีโลโก้อยู่ด้านในเนี่ยทำให้คุณผู้ชายเนี่ยก็สามารถใส่ด้วยกับเราได้
จริง
ไม่รอช้าเราก็จะไม่พูดขึ้นมาลอยๆนะคะ ของแบบนี้เพราะวันนี้ Special Guest ของเราไม่ได้มีแค่คุณเกศสุดาแค่คนเดียวนะคะ หากแต่ว่าเรามี
ค่ะ Hey baby come on
มีพี่เอกนะคะ
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
สามีดิฉันเองค่ะ
โอ้ ได้ค่ะ สวัสดีค่ะพี่เอกอยากจะให้พี่เอกเล่าให้ฟังหน่อยว่าปกติใส่แมสไซส์ทั่ว
สวัสดีครับ
ๆ ไปอะที่ใส่อยู่ทุกวันเนี้ย
ใส่แล้วมันก็จะดึงที่หูแล้วก็จะมารัดตรงแก้มเนี่ย
ไงบ้าง
ตรงนี้จะเป็นรอยที่
หมายความว่าถอดปุ๊บแล้วหน้าเป็นรอยเหมือนเวลาเรานอนหมอน
ใช่จะเป็นรอยเส้นทั้งสองข้างเลย
แสดงว่าหลังจริง
ผ้ามันหนา แล้วเวลาหายใจมันจะหายใจไม่คล่อง
หายใจยาก
เพราะว่าบางทีเวลาเราไปห้างเราจะเห็นหลาย ๆ คนในสมัยแรก ๆ ที่แบบเพิ่งปลดล็อกดาวน์ใหม่ ๆ เราจะเห็นแบบหลายคนแบบชอบแบบเอาแมสไปอยู่ใต้คางทำไม
ใช่
ใช่เป็นเหมือนกัน
เขาทำอย่างนั้น
บางทีใส่แล้วหายใจไม่ออก
ใช่
เราก็ต้องดึงลงมาไว้ใต้คาง
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยอยากจะให้พี่เอกมาลอง Sabina Triple Mask Extra Size ตัวนี้ เดี๋ยวเอาไปลองดูเลย
แกะเลยนะครับ
แกะเลย ตัวนี้สีอะไรสีอะไร
สีเทาครับ
ตัวนี้สีเป็นเทา
ผ้านุ่มมากเลย
นุ่มมานุ่มมา
นุ่มมากลองใส่เลยนะครับ
ลองเลยค่ะ
ลองใส่ได้เลยเออโอเค ได้เลย เฮ้ยพอดีเลยอะ
หายใจคล่องมากเลยครับพอดีหน้าเลยครับ
มันเข้ากับรูปหน้าหนู
งั้นมีคำถามแบบอาจจะจี้ใจคุณผู้ชายนิดนึง อันนี้เป็นแบรนด์ Sabina เขินไหม
ครับ ไม่เขินนะ
ใช่ไหมมันไม่ได้โชว์อะไร
ไม่ใช่โชว์อะไรใช่
เฮ้ยเห็นมาบอกแล้ว อันนี้พี่เอกไม่ต้องรูดข้างหลังเลยเหรอคือพอดีแล้ว
ไม่ต้องครับมันพอดีเลยครับเนี่ย
เออเลิศว่ะที่ใส่สบาย
คือเขาปรับมาพอดีแล้วไงครับ
ถ้ามันดึงมากๆซักแล้วไม่ยับด้วยนะจ๊ะ
เพราะ อันนี้เหมาะกับผู้ชายแหละ
ก็นั่นแหละ มอบให้ไปเลย เอาไปเลย
เย้
<laughs> แล้วผ้าดีแต่สีขาวสวยของสุดา
ใช่ใช่คือตั้งแต่ต้องใช้แมสอะไม่เคยเจอจริงๆที่มันรองรับรูปหน้าได้ขนาดเนี้ยเออ
นี่ไงเอาไปใส่เดี๋ยววันนี้เอาใส่ไปรับน้องเลยลง IG ได้นะลงรูปอาจจะอย่างนั้นอย่างงี้อะไรเงี้ยแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณทาง
ขอบคุณนะคะ โอเคขอบคุณค่ะ
Sabina มาไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ที่แบบคำนึงถึงปัญหาของ
ครับ
คนหน้าใหญ่
คน <laughs> หน้าใหญ่เหมือนกัน
แล้วก็สำหรับผู้ชายด้วย
เออถูกต้อง นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เพราะส่วนมากผู้ชายก็จะหน้าใหญ่กว่าผู้หญิงนะ
ใช้ถูกผู้ชายอ่ะโครงเขายังไงมันก็ต้องใหญ่กว่าอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าบาง ใช่ใช่
แล้วผู้ชายถ้าเห็นแบรนด์ Sabina ก็ไม่กล้าใช้
อืม
แต่ถ้าเห็นนี้เราเป็นผู้ชายเรายังกล้าใส่เลย ผู้ชายคนอื่นก็ต้องกล้าใส่ด้วย
ใช่ไหม นี
นี
ใช่ไห่ม
โอ้
่
เลิศโดยรวมก็ประมาณนี้นะคะสำหรับหน้ากาก Sabina Triple Mask Extra Size มีทั้งหมด 3 สีได้แก่สีดำ สีขาว และสีเทานี้เลยค่ะ ชิ้นละ 150 บาท ผ้าแบบนุ่มมากทุกคนจับปุ๊บแล้วคืออยากใส่
อยากได้
เพราะฉะนั้นเพื่อนๆ คนไหนนะคะ ที่สนใจนะคะ ไปลองหยิบจับไปสอยกันได้นะคะ ที่เคาน์เตอร์ Sabina ทุกสาขาและก็ Sabina ออนไลน์เลยค่ะ ครั้งหน้านะคะมีอะไรสนุกสนุกแซ่บๆนะคะ มาให้ดูอีกก็โปรดติดตามนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทั้งพี่เอกและทั้งเกดมากเลยันะ
คร บ
โอเค ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ happy ดีใจดีใจที่ชอบนั่นแหละ
โอ้จริงหามานาน
เออหามานะ